อ้าวเริ่มกลางเวทีแล้วครับตอนนี้เว้ยเดี๋ยวกว้างนึง เกือบวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่มีงานนะครับ เรามาพักแรมที่นี่นะครับแรมแต่ว่าเราก็กางเวทีเลย นะครับโดยป๋าดอกรักนะครับ สวัสดีครับป๋าครับโอ้ วันนี้กางเวทีก่อนเลย
เสียไงเสีย
โอ้ เครื่องว่ากับพี่ตัวครับอายุอ่ะ
มันบ่ตรง ยินบอก อันนี้เสียไงเนี่ย
โอ้เสืองามนะครับเนาะ
ไปนอนไป ไปดึงตรงเมื่อกี้
หันมาสิบ่ได้บ่อาจารย์มันหันสิบ่ได้นี่ แม่น
มันบอกว่าตั้งเสียโบสถ์ได้มันบอก
นะครับ
พ่อ นี่ด้วย
ป๋า มันหันขบวนได้นี่มันหยอดมาหาหมอลำนี่ บ่อันเดินถอยหลังข้างนี้ลงดีครับเอามันสิไปมันผีหน้า
มันมีเขาโบสถ์เพราะว่า
ปานมีขบวนได้ป่า มันเบี่ยงขบวนได้นี่
จะเสียงไรมันชื่อโบสถ์ด้วยเหรอ
นี่ถอยมาทำนี่ก็ได้ครับตัวนี้ถอยมาทำนี่ ทำบ้าผี
ดึงแค่ขาลังไปก็ได้ครับ ดึงขาลังไปขึ้นก็ได้
บ่นี่ถอยลงไปนี่
ถอยลงไปวะ
แม่นครับให้มันอยู่ระดับนี้นะนี่ มันก็ไป บ่หันขบวนได้นี่ จะสิย้อนอีก เออดึงไปซอยไปเนี่ยครับน่ะ ว่าดึงพุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่นเอาสองสาม
ลงไปอีกคนนะลงไปอีก
มีอีกอยู่แล้วต้องไปอีก
เล่นเชือกไปยังไง
ไปอีกปะ
เล่นได้มันก็ได้ ไปหอดไหน ไม่อยู่ครับ
เอาลงไปอีกมันหันขบวนได้นี่ แต่มันจะให้มันจะยอดหลายเออซ้ำนี่เออพอดี เอาตัวเป็นรักกับจุดเป็นรัก กับตัวขาสุดท้ายเอาพ่อละปะพ่อละพ่อละ เออหลายบทหลายบทหลายบท เดินหนานิดนึงเออเดินหนาพ่อพ่อ เอาถอยถอยตัวนั้น มันก็ตรงไปนี่แน่นะมันหนีมันหันขบวน มาเลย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  เดินหนามาที่ละเดินหนามาที่ละ ครับ บอกมัน น่าเดียวแต่ป่า
ดึงขึ้นมาอีก
นี่ดึงเข้ามาอีก ดึงอีกดึงอีกไกล ก็จะกระเดินหนาจะพูดกันท่าน
สาเหตุ
ความหมายของมันเอียงอย่างนี้นี่ สัตว์กระโบดได้เลยนี่
ยินบ่
มันก็ไปพี่แล้วพี่ไปหาโบสถ์สิ
เอาเขาดึงน้ำมาที่ตัวกับบ่เนี่ย คือชน
ไปดึงทางขุนขืน
เออครับมันนำก็ดึงเดินหน้าหมดเกิน
ชน กันสมมติว่าหันตรงนี่คือชนโบสถ์
หมดแล้วอยู่นี่หันกระโบดที่ครับอยู่นี่ <laughs> กะสิขันมันต่ำก็ดึงหน้าขึ้นอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง ตอนขึ้นเมตรหนึ่งนะครับ
ดึงขึ้นมาเว้นฟังหุ่น มันยังไปสิอันนี้
เดี๋ยวมันเสียงกระโบดนะอยู่นี่ บ่แล้วแต่แล้วยามมันฝุ่งขึ้นมาก็มาตรวจกู อีกเสียงยังไงคือฝุ่งออกมา เอาตรงๆนะให้ผมไม่หมดละ ก็ห้องอยู่นะ ไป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 เห็นมันตรงไปที่หน้าอาจารย์ นี่มันหันขบวนได้ยัง
อันย่างหันเนี่ยย้อนเตะพอถามเด่น
<laughs>
ไล่หนี ที่เรื่องปัญหาหลายผมบอกอยู่นี่
เออมันต้องตรงๆสินะเพี่
มันตรงหมดเลย
เออเห็นตรงๆมั่งอย่างนั้นถอยหลังตัวนั้นหัวหน้าเออถอยถอย พอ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 
ตัวนี้ดิ
เอาเนี่ยเอาตัวนี้ไปเจน
บ่ตัวนี้ต้องถอยหน่อยหนึ่งครับป้าตัวนี้ถอยหน่อยหนึ่ง ถอยหน่อยหนึ่งนิดเดียวถอยถอยอาจารย์
แบบไหนจริง
เออกระเบื้องตัวเขาอะไร
ติดได้พอ
ถ้ากันนะก็เดินหนางมุนเองว่ะ
หัวหน้าชกใส่ได้อีก
ตัวนั้นเดินไหนครับ เอิดอีกเอิดอีก เออดึงใส่ดึงใส่กันมาดิดึงใส่กันเอาดึงใส่มาดิ เอาแบบนี้ละ เออดึงใส่มาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวมันย้อนเดี๋ยวมันย้อน
ที่ออกจากขึ้นมาบ้านตั้งตู้แล้ว
นี่ละเอาระดับนี้ก็ได้มองมัน
ยัง
ไหวจะตั้งแนวก่อนกันเลย
อาจารย์ลาดเขามันบ่นี่ นี่ คาดขึ้นนี้ นี่เขาว่าเสียงนี่ วัดจากนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า เจ็ด เด็ดหมด เอาเชือกให้มันตรงเลย
ครับ ใครก็มองหันน้อยหนึง มือแรกๆก็อย่ามันหย่อนคือมือแรกกูซะ คือบ่คืนเห็นว่าเปิดบักแดงกับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว เป้าดีแล้วแท้
ออกทางก่อนเพราะนั่งร้านมันเอียงแล้วนะ ตัวนี้มันโอเค ตัวนี้มันไล่เอียง
ครับเริ่มกลางไว้ที่แล้วครับ ทางนั้นพี่จิวเรารถพวกเจ้า
ดึงขาเดี๋ยว
ทางนี้มันพ่วงอยู่ ถ้าเขามันต่างหลายมันผิดพวกรถเดี๋ยวไปลง โอ้เรือกว้างอยู่กว้างอยู่ อะไรอยู่เนาะ กระตั้งหลายรถเขาได้บ่ โอ้ได้อยู่ดอก ปีกายอาจารย์ขนอแล้วมาลงนี่ ปีนี้มันสู่เขาหน่อยเลย นี่ครับโอ้เดินบัตร สถานที่นะครับ ตอนนี้ มันไม่มีงานนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ รถมาแล้ว เริ่มทำงาน ครับ สถานที่แบบดีครับ งานพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราก็เริ่มต้น เลยครับ